กินแกงไข่มดแดงใส่ปลาทับทิมเด้อค่ะมื้อนี้ แซ่บๆไข่มดแดงมาจากใต้ กินข้าวนำกันค่ะ ผู้ใดมักกินเนาะค่ะไข่มดแดงมื้อนี้มีไข่มดแดงแกง ไปเบิ่งการแกงกันเลยเนาะค่ะเนาะ แกงปลาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ แกงปลาทับทิมแล้วแต่เนื้อค่ะเป็นเนื้อปลาทับทิมหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นสุดยอดอาหารชั้นสูงค่ะไข่มดแดงเสียมาแกงใส่ปลา ก็มีต้นหอมเนาะค่ะ แกงไข่มดแดงใส่ปลาทับทิม ขาดบ่ได้แกงปลาต้องมีเห็ดค่ะต้องใส่เห็ดนำเนาะค่ะ บ่มีเห็ดป่าเห็ดดอนคือเขาเจ้ากินดอกก็กินเห็ดตลาดนี่แหละค่ะ เมนูอีสาน สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือน้ำปลาร้า แกงปลาใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงมาจากใต้เด้อค่ะบ่แม่นไข่มดแดงมาจากอีสานบ้านเฮา มันพึ่งสิไข่เพราะว่า ถ้าเป็นไข่มดแดงทางใต้นี่มันสิไข่ช่วง กรกฎาสิงหากันยาเนาะค่ะมันบ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาอีสานนี่ขายไอ้มดแดงมันสิไข่ช่วง เมษาพฤษภามดแดงก็ไข่แล้ว แต่ทางใต้นี่สิไข่นี่ล่ะช่วงกรกฎาสิงหากันยานี่มดแดงสิไข่ อันนี้คือเอามาจากใต้ ส่งมาพร้อมกันกับกุ้ง ชื่อ ปลาทับทิมแป๊บเดียวก็ได้นะ ใส่แม่เป่งนำเลยค่ะ ไข่มดแดงมันสิเป็นไข่น้อยมันบ่ทันไข่ใหญ่เนาะมันกำลังเริ่มไข่มันก็เลย ไข่บ่ใหญ่ โอ้ ขอโทษขออภัย เปรี้ยวออกเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งเปรี้ยวไอ้เปรี้ยวแม่เป่ง สมัยตะกี้เนาะ เกี่ยวข้าวอยู่นาเนาะ แบบสิมีนักศึกษา เขาไปซอยเกี่ยวข้าวออกชนบทเนาะพวกเรียนเกษตร ต้มปลาจั่งซี้แล้วใส่ไข่มดแดงให้กิน ถ้าเป็นเด็กเมืองเขาก็บ่ฮู้กินเนาะ มาเปิดหม้อแกงเนาะบ้านเฮาเขาเจ้าแกงปลาให้กินแม่นบ่ แกงปลาใส่ไข่มดแดงมันก็มีแม่มดแดงเนาะ ก็มาเปิดหม้อ เปิดหม้อเลยเห็นว่ามีมด มันก็ว่า ทำยังไงให้มดขึ้นหม้อแกงมันวะ <laughs> เด็กน้อยเมืองอะ เขาต้มปลาใส่ไข่มดใส่มดแดงให้กินเนาะกินบ่เป็นเนาะ ทำไมต้มทำกับข้าวทำไมมีถึงต้องมีมดแดงอ่ะทำไมทำยังไงให้มดแดงลงไอ้หม้อแกงมันวะ บ่ฮู้ดอกว่าเขาต้มปลาแบบบ้านเฮาเนาะหน้าเกี่ยวข้าวมันก็แซ่บนี่เนาะ ต้มปลาค่อนา เว้าพูดถึงเรื่องสมัยเกี่ยวข้าวอยู่บ้านค่ะมีนักศึกษาออกไปพวกนักศึกษาเนี่ยก็เลยมาเว้าสู่กันฟังค่ะ เป็นลูกคนในเมืองเนาะก็บ่ฮู้เนาะว่าบ้านเฮาต้มปลาใส่ไข่มดแดงเนาะ ผู้ใดเคยกินแกงไข่มดแดงแซ่บอีหลีเด้อค่ะแซ่บจนเกินคำบรรยายล่ะ เสร็จแล้ว แกงปลาใส่ไข่มดแดงเนี่ย แกงปลาทับทิมค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะสำหรับลูกอีสานอยู่ยุโรปอเมริกาประเทศลาวประเทศไทย ผู้ใดที่มักกินแกงไข่มดแดงเนาะค่ะ สิออกเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวแม่เป่ง แซ่บๆนำกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะแกงปลาใส่ไข่มดแดงแซ่บๆนำกันค่ะสุผู้สุคนยุโรปอเมริกาประเทศลาวประเทศไทย แกงปลาทับทิมค่ะหั่นเป็นชิ้นเอาแต่เนื้อค่ะแกงแซ่บๆนะคะผู้ใดมักกินไข่มดแดง มาเด้อค่ะสดเปรี้ยวๆร้อนๆอร่อยๆส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ